ที่เราอยู่กันวันนี้ก็เป็นวาระแรก
ใช่ครับ
วาระที่1ที่ถ้ำพระพุทธโกสีอยู่ในถ้ำเลยนะครับของวัดในเตานี่เองนะฮะแล้วในวาระที่2เราก็จะไปกันที่
ครับ วัดท่าสะแบงครับ
วัดท่าสะแบงโดยที่มีเกจิมีใครบ้าง
ก็มี1นะครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ
ครับ
2นะครับพระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายนะครับ
ครับ
3เป็นพระอาจารย์เด่นดวงติสโล
ครับ
วัดน้อยสามัคคีธรรมนะครับ
ครับผม
เป็น3เกจิหลัก พูดก็พูดนะครับระดับประเทศครับ เก่ง
จะมารวมตัวกัน
ใช่ครับ
แล้วก็พุทธาภิเษกในวาระที่2
วาระที่3เนี่ยเป็นที่ธรรมอุทยานหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
ปู่ศิลา
ใช่ครับ
นะครับแล้ววาระที่4ล่ะ
วาระที่4เนี่ยที่อำเภอร่อนพิบูลนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดถ้ำเขาแดงที่เกี่ยวกับเสือของพระเจ้า
ครับ
อโศกมหาราช
อ๋อ แล้วก็ว่ากันว่าในวาระที่4เนี่ยจะมีฆราวาสสายเสือมา
ใช่ครับเป็นฆราวาสสายเสือทางสายเขาอ้อเลย
โอ้แล้วก็มีเกจิคณาจารย์ชื่อดังของสายใต้ด้วย
ใช่ครับ ก็มี ที่แน่ๆอาจารย์ประสูติอาจารย์เจ้าด้วย
ครับผม
สายเสือของเขานะครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ทางสายเขาอ้อก็จะมา
อ่ะแล้ววาระที่5จบที่นี่ไหม
วาระที่ 5จะเป็นวาระใหญ่นะครับ แต่วาระเนี้ยเกจิคณาจารย์เราก็ นิมนต์เยอะกว่าพิเศษเพราะว่าเป็นวาระใหญ่
ครับ ครับ เดิมทีคือวาระสุดท้าย
ใช่ ใช่ครับเดิม
วาระที่5
แน่นอนเกจิคณาจารย์น่ะ มีแต่คนเก่งๆ